เออนาเกต
ไม่หยังพี่อ้าย
ข้อยสิเว้าอันอันหนึงให้เจ้าฟังเด้อ
เว้าอีหยัง
เอื้อยเจ้านี่ คันบ่มีข่อยนี่เราบ่ได้กินข้าวเด้
เอ้าเจ้าคือว่าจังซั่น
เอ้า ก็มีแต่ข่อยมาข้าวคันข่อยบ่มาเราบ่ได้นึ่งดอก
เอ้ย เออ แม่นความเจ้าเดะล่ะเนาะ
เฮ้ยบ่แม่นจังใด บ่เห็นเรามาข้าวจักเทื่อ
อุ้ย
งึด
ก็เจ้าเป็นแม่บ้านเนาะ ฮ้อนเนาะพี่อ้ายเนาะ
แม่นฮ้อนอีหลี เอา นายเอ็นแล้วสิไปไสหั่นน่ะคือแต่งตัวหล่อแท้ป๊าดเบิ่งแหน่
แม่นแม่นอีหลีพี่อ้ายป้าป้าป้าโถ
เออ คักอีหลี
โอ้ เหลียวเบิ่งทางหลังหั่นข้อยว่าแม่นดาราญี่ปุ่น เฮ้ยบัดหันหน้ามาปานปลารดตากแห้ง
บัดหันหน้ามาปัดปลดต่างแหง
เออ
เจ้าก็ว่าไป เอ้า คือได้ล่ะเนาะ
แม่นอยู่ดอกพี่อ้าย
เออ
อืม
แหลมจอดรอดอยู่
เออนาเกดให้ไปถามเจ้าเนี่ย
ถามอีหยัง
โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่เจ้าก็เปลี่ยนคือมักจมมักให้มักด่าน่ะเอ็นคักแท้
อืม
เจ้าบ่ย้านเราเครียดบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเราสิเครียดอยู่บ่
อือ
ขนาดกูจ่มกูให้กูด่าน่ะกูยังลืม
ฮึ ขนาดเจ้าเป็นผู้จมผู้ด่าน่ะเจ้ายังลืม
เออ แล้วเราสิบ่ลืมอยู่บ่มึงคิดว่า
เฮ้ย อันนี้ก็บ่ฮู้เด้อก็ไปถามกันเอาเด้ออันลืมบ่ลืมก็ได้
อืมกูว่ามันสิบ้าแล้วเด้
เฮ้ย บ้าถึกจมนั่น
เออพี่ใหญ่
อืม
ให้ข้อยถามแหน่
ถามหยังกัน
โอ้ยเขาคือว่าเจ้านี่เก่งนักเก่งหนาแท้ไปเล่นแซ่เล่นสาวน่ะเจ้าเป็นหยังคือให้เอื้อยข้อยจับได้
เฮ้ยนาเกต แนวหมู่นี่มันว่ากันบ่ได้ดิตั้งแต่ปลาไหลอยู่ในตมเนี่ยเขายังจับมันได้เนาะ
เออ แม่นความเจ้าเด้ล่ะเนาะ
เฮ้ย มันแม่นบ่ซั่น
นี่ ความจริงมาบอกเว้ย เออพี่ใหญ่ก็ถามเจ้าเนี่ย
ถามอีหยังบัด
หนึ่งอาทิตย์ในการทำงานนั่นเจ้ามักมื้อใดแน่เจ้าบ่มักมื้อใดแน่
โอ้ข่อยบอก
แม่น
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อืม
อย่าได้มีวันจันทร์และวันประหัสเลย
ฮึ เจ้ามักแต่วันศุกร์กันนะ
เออ
เอ้ย แม่นความเจ้าเด้ล่ะเนาะ
หวยไผสิบ่มักวันศุกร์
เฮ้ยโอ้ยนี่นี่นอนละเกียรติ
เอามึงไปไสมานี่
โอ้ยผมนอนเขาจะตื่นเดี๋ยวเขาจะลงมานี่ละ
โอ้ย มึงก็ข้าแต่นอนอยู่หั่นล่ะปานใดมึงสิแล่นหาการหางานสิมีเงินทองคือเขา
โอ้ย ผมลองเรียนหางานมึงเดี๋ยวนะเกียรติมันเมื่อยผมก็เลยนอนหางานซะดิเดี๋ยวนี้
ฮึ มึงลองแล่นหางานแล้วมึงเมื่อยมึงเลยนอนท่า
เออ
เอ้ย มึงนอนตายอยู่หั่นล่ะงานมันสิมาหามึงดอก อึดหลายนอนหางานบัดนี้แหม
โอ้เรียนแล้วมันเมื่อยเนาะนั่งนอนตัว
เฮ้ย เห็นแต่มึงนี่ล่ะ นอนหางาน เออพี่ไอ้
อืม
มื้อเช้าเจ้าเป็นหยังเจ้าคือได้ไปหาหมอ
โอ้ยข่อยละเป็นเมื่อยๆแหม เป็นอ่อนๆเพลียๆจังว่าข่อยได้ไปหาหมอน่ะ
เอาละหมอว่าจังไดบัดที่นี่
โอ้ยหมอก็ว่า ให้พักผ่อนมันเพียงพอสมองจังสิได้ปลอดโปร่งหมอว่า
อืม
แต่ว่าข่อยก็บ่เชื่อหมอเด้
เอา หมอบอกปานนั้นล่ะเจ้าเป็นหยังคือสิบ่เชื่อ
ข่อยบ่เชื่อแล้ว เพราะว่าข่อยบ่มีสมองเนาะ
เจ้าบ่มีสมอง
เออ
อืม มีสมองแล้วนะ เออเลยขนาดถามมึงแน่
ถามอีหยังนะเกียรติ
แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่มึงเฮ็ดให้แม่มึงจมมึงด่ามึงหายมึงแท้มึงบ่อยากอายชาวบ้านชาวเมืองเขาบ่
เอาเจ้าบ่ฮู้จักอีหยังบ่นะเกียรติ
กูจักอีหยังอีก
การที่อีแม่จมอีแม่ด่านั่นมันเฮ็ดให้ชีวิตข่อยได้ผ่านพ้นไปแต่ละมื้อเด้
ฮะ เฮ็ดให้ชีวิตมึงผ่านพ้นไปแต่ละมื้อ
เออ
เอ้ย
เจ้าก็สังเกตเบิ่งดู คันมื้อใดอีแม่บ่ด่าน่ะมันผิดสังเกตตัว
โอ้ยกูก็เห็นแต่มึงนี่ล่ะคนอื่นเขาบ่ได้เป็นอย่างจังซี่ หืม ด่าละดีบ่ เออเล็กให้น้าถามแน่
ถามอีหยัง
มึงคือบ่เอาลูกกับเมียจักเที่ยมึงมีสเปคผู้หญิงในใจอยู่บ่ให้น้าถามแน่
โอ้สเปคผู้หญิงในใจข่อยว่าติ
เออ
คือข่อยอยากได้แบบ ขอเธอได้ได้เท่านั้นนั่นแหม
โอ้ยกูบ่คิดเลยว่ามึงสิเป็นผู้ชายลามกแบบนี้
มันบ่แม่นจังซั่น อันที่ว่าขอได้เธอได้เท่านั้นก็คือของเงินเธอใดได้เท่านั้นช่วงนี้ข่อยซัด
โอ้ย กูนึกว่าไม่ได้ขอนั่นเขาเฮ้ย ซอดแล้วว่านี่แหม่ ไอ้สิคิดว่ามึงซอดบักนี่ ขอเธอใดใดเท่านั้นว่าซั่น
น่าเกลียดนะนะ คิดหลายนะ
เฮ้ยเอา ขอเธอใดใดเท่านั้นกูก็คิดตัว
เออนาเกต
นั่นหยังพี่อ้าย
โอ้ ตั้งแต่ข่อยเกิดมาเป็นเด็กน้อย จนมาเป็นผู้ใหญ่เนาะ
อืม
จังแม่นมันลำบากคักเด้นาเกต
โอ้ยมันก็ธรรมดาล่ะพี่อ้าย
อืม
อันตั้งแต่เด็กน้อยเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันก็ลำบากทุกคนน่ะล่ะ
อืมคันข่อยหูจักว่าเกิดเป็นผู้ใหญ่นี่มันลำบากข่อยไปเกิดเป็นกำนันแล้ว
จะเกิดเป็นกำนันแล้ว
เออ
โอ้ย โหมึงสิก็เว้าเนาะ
เอ้า ก็หมูมันแม่นเนาะ
โอ้ยนักเกียรตินั่งอยู่นี่เนาะ
แม่นหยังเดี๋ยวนี้
นักเกียรติ
หืม
โทรศัพท์จะเป็นอีหยังข่อยโทรหาตั้งแต่เช้าๆพุ่นโทรจังได๋ก็โทรบ่ติดแหม
เอ้ามึงอย่าบอกหยังหลายนะเอ็นมึงสิได้ยิน
เอ้าอิหยังคือว่าจั่งซั้น
เอ้ากับผู้บ่าวโทรมาดูตัวดูหลายกูก็เลยปิดโหมดเครื่องบินไว้แต่มีโหมดจรวดกูปิดโหมดจรวดพูนะ
อื้อ ถ้ามีหมวดจรวดเนี่ยเจ้าสิปิดฮอดหมวดจรวดพุ่นน่ะ
เออ
เฮ้ย
เว้ยเสแมนโทรมานำนำนำอุบาทเฮ้ย
โอ้
ได้ยินบ่ล่ะเฮ้ย
โอ้ย ตัวไผตัวมันเด้อบ่รู้เรื่องนำ
มึงอย่าไปเว้าล่ะ
เอ้านักเกียรติ
หืม
เสียงโทรศัพท์ผู้ใด
โทรศัพท์นายล่ะ
เอ้า
อุ้ยพวกเขาโทรมาแม่เล็ก
ไงพวกเขาโทรมาก็รับเถอะแม่โอ้ยอุตส่าห์เขาโทรมา
รับเลยบ่
เออ
ฮัลโหล เอา สิมาขอคืนดีจังไดข้อยก็มีลูกมีผัวแล้วเนาะ ลูกก็จนใหญ่แล้ว ตะกี้ก็คือบ่เว้า ฮะ ของผัวใหม่กับของผัวเก่าอันใดใหญ่กว่ากัน โว้ยมันก็ใหญ่เท่ากันนั่นล่ะ แค่นี้ละ
สรุปแล้วไผใหญ่กว่า
พอกันตัว
อืม
ตามนั่นละ
เอ้าผมนั่งที่นี่บ่ละเกียรติ
เออไม่หยังล่ะ
เออนักเกียรติให้ถามเนี่ย
ถามอีหยัง
สมมุติว่าผัวเก่ากับผัวใหม่ตีกัน
เออ
เจ้าสิห้ามไผเจ้าสิซอยไผ
อืม สิห้ามไผสิซอยไผบัดติอืม
พอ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 เศร้าคิดเศร้าคิดเจ้าดัง
เอา มึงสิกูเศร้าคิดหยังบัดที่นี่
ให้เจ้าเอาเศร้าเอาผัวคนที่สามมานะ
ให้เศร้าผัวคนที่สาม
เออ
อือ
แม่นว่าซั่นน่ะ ก็ตัดปัญหาเอาผัวคนที่สามมาก็จะตัดปัญหาการตีกันไปเลยจบ
บักอัน ไว้ โอ้ย คือสิหากันดีเนาะหาผู้หมอกให้กันนี่อิจฉาเด้ เอ้าให้ถามแหน่อาสา
อืม
อันจดทะเบียนกันมาโดดแล้วบ่อยู่นำกันมาจักปีแล้วเนี่ย
จักปีแล้วนะ
บ่แม่นซาวแล้วบ่
เออก็ประมาณเศร้าพุ่นแหละ
อืม
โอ้แต่ว่า ทางอำเภอนี่มันน่าจะเปลี่ยนกฎใหม่เลย
กดอีหยัง
จดทะเบียนสมรสเนี่ย มันบ่น่าจะต่อตลอดชีพเลย
เออ
มันน่าจะปีต่อปีแหม
เอาคือมาจั่งซั่น
เอ้าถ้าพอใจก็ไปต่อเนาะ
ฮะ
บ่พอใจก็ ยกเลิกสัญญา
เออ ยกเลิกสัญญา
แม่น
ตายเท่านั้นเจ้าหั่น เมียเจ้าสิยอมติ เออเล็ก
หือ
พักนี่แหมน่าจักเป็นอีหยังเป็นมีเมื่อยละล่ะคือพักผ่อนบ่เพียงพอนี่ล่ะ
โอ้ยก็จังสั่นแล้ว เจ้าเนี่ยฟังเด้อ คนเฮานี่อย่างหน่อยนะมันต้องนอนพักผ่อนอย่างหน่อยแปดชั่วโมงขึ้นไหน
น่าก็พักผ่อนแปดชั่วโมงอยู่เด้อล่ะ
ว่า ถ้าพักผ่อนฮอดแปดชั่วโมงเจ้าคือจังอ่อนจังเพลียคือเก่าซั่นน่ะ
แต่ว่า แปดชั่วโมงนี่น่าต้องใช้เวลาสามมื้อพุ่นเด้
หึ แปดชั่วโมงนี่ต้องใช้เวลาสามมื้อพุ่นน่ะ
เออ
เอ้ย
ตกมื้อตัวใดมึงเบิ่งเอาโลด
อืม บ่แปลกใจดอกเจ้าเป็นหยังคืออ่อนคือเพลีย โอ้นักเกต
แม่นหยัง
เจ้านี่ก็เบิ่งไปเบิ่งมานี่หุ่นเฮินหน้าตานี่ อู้ว่ามันดาราญี่ปุ่นบ่ได้เจ้านี่
โอ้ปานนั้นบ่เล็ก
เออ
ดาราญี่ปุ่นคนใดล่ะ
หวยโดเรมอนนั่นดิ
โดเรมอน
เออ เจ้าเห็นอยู่ว่าเวลานี่มันสิจกออกมาโดเรมอนดกดึงมามีเบิดกูอย่างอยู่นั่น
เฮ้ย เปรียบกูใส่ฮอดโดเรมอนห่ามึงเอ้ยไปสู้ทางใดก็ไป บักงามนึงมาเปรียบใส่โดเรมอน พี่ไอ้เอาเอื้อยเราไปใส่
ห่วยจักเหลียวเห็นฟันต้นกล้วยอยู่พุ่นขาดปูดขาดปูดอยู่พุ่น มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เอาเมื่อกี้ข่อยกันกับเราคนละป๋องเด้อ
โอ้คนละปองพุ่นหวะ
เออ
แม่ มึงมื้อแลงข่อยสินอนได้บ่นี่
มื้อแลงเจ้าสินอนได้บ่
เออ
เป็นหยัง
ห่วยเราสิฟันคอข่อยขาดเนี่ย
เอ้ย ว่าแม่นอันนั่นบ่
เฮ้ย เจ้ากระไดเว้าไป
นึกว่าแม่นอันเดียวเนาะโอ้ยเอาใจผิดเบิด โอ้ยเล็ก
อืม
ตกมาปีนี้น่าจักเป็นเอียงแหม่
เป็นอีหยังล่ะนักเกต
เป็นปวดหลังปวดแอว
อืม
เป็นอ่อนเพลีย
เออ
แล้วช่วงนี้เป็นหลงหลงลืมลืมๆพร้อมว่าหน้าเป็นหยังฮึ
โอ้ เจ้าจะหูจักอยู่บ่
เออ
เจ้าเฒ่า
เอ้ย กูเฒ่า
เออเจ้าบ่รู้ตัวว่าเจ้าของเฒ่าบ่เดี๋ยวนี้
อืม กูรู้แล้วไม่ต้องมาตอกย้ำ
รับความจริงบ่ได้
รู้อยู่ดอกว่าเฒ่า พี่ใหญ่
ถ้าสมมุติว่าผัวเจ้าบอกเลิกเจ้าสิเฮ็ดจังได
โอ้ยอย่าว่าจังสั่นจังซี่เถอะพี่ใหญ่
เออ แม่นอยู่ดอก ผัวนี่ก็เคยอยู่เคยกินมานำกันนี่ก็โอ้ยไผสิไปอดได้เนาะเฮ็ดได้เนาะ
เฮ้ย ผมสิเลิกเดียวนั่นเลย
เลิกเดี๋ยวนั้นเลย
เฮ้ย ฉันอยากเลิกแต่โดดแล้ว
ใจเถอะวะ
ข่อยรอเวลาน่ะมาโดดแล้ว เอาพี่ไอ้ มื้อวานเจ้าได้ไปงานศพเขาบ่
โอ้ก็ไปละเนาะ
เจ้าละเห็นอันผัวเราบ่กระโดดข้ามศพเมียนั่นแหม
โอ้ยก็เห็นละเนาะ
เอาเราก็เฮ็ดจังซั่น
เอา เมียเล่าหั่นนะ
อืม
สั่งกับผัวไว้ว่า คันเจ้าจะได้เมียใหม่เนี่ยข้ามศพข่อยไปซะก่อนจังซี่นะ
ข้ามศพไปไปซะก่อน
เออ
เราก็เลยโดดข้ามไปข้ามมาซะน่ะ
เออ
โอ้ย ตาย คิดได้จังใด
เมื่อกี้
แม่นหยัง
มื้อเช้านี่ข้อยตื่นขึ้นมาแต่เช้าแหม อุ้ยข่อยเลยเห็นอีแม่เฮ็ดเวียกเฮียนเวียกซ่านกับข้าวกับน้ำ
อืม
ปิดตะเล่าเมื่อยข่อยเลยอีโตนเล่าแหมนักเกียรติแหม
โอ้ยก็ธรรมดาล่ะเล็กแม่คนนั่น
อืม
ตื่นขึ้นมาก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซ่านกับข้าวกับน้ำมันละเมื่อยแท้
อืม
ก็ใครอยู่ดอกมึงตื่นขึ้นมามึงก็เสียสายเราอยู่ติ
บ่แล้ว
เอ้ามึงเฮ็ดจังซั่น
โอ้ยข่อยไปเห็นเล่าเนาะข่อยอีโตนเล่าข่อยก็กลับขึ้นไปนอนแล้วเนาะ
เอ้ย กลับขึ้นไปนอน
เออ
โอ้ยแทนที่มึงสิซอยมึงปัญญางหนีไปนอนโอ้ย ขี้ข้านใหญ่เอ้ย หี เว้าซะดิบดีนึกว่าซอยแม่
โอ้ข่อยอีโตนเล่าข่อยบ่เห็นเนาะข่อยก็กลับไปนอนตัว